นินจา แก่นนรสิงห์มวยไทย คู่นี้ไปกลับที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
กรรมการผู้ตัดสินบนเวที
สุวิทย์อัครเดชพร้อมคณะส่วนกรรมการที่ให้คะแนนข้างล่างก็มีอยู่เดี๋ยวพิธีเปิดก่อนครับยังไม่เปิดครับรอแป๊บเดียวครับคุณเจครับเพลงสรรเสริญพระบารมีครับทุกท่านโปรด
ได้เสียกันอยู่ที่ห้ายกห้ายกครับ การ ทักทายกันอยู่ที่สามหมื่น สามหมื่นครับคู่แรก น้ำเงินนี่จากอุดร อำเภอกระนวนครับ ขอนแก่นกับอุดรไผเป็นไผ ห้ายกครับ บนเวทีใช้กรรมการสุวิทย์อัครเดช และก็ประเสริฐจันทร์แสงครับในชุดเพชรเมืองกระนวน เอาคุณพี่เสรีหันเวียง หรือสิงคโปร์ครับ มนุษย์เหล็กจาก อุดร <laughs> หนองยาคำ อุดรนะครับ แม่สุดยอดครับวันนี้ท่านสละเวลามาเต็มที่กัน
สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแฟนมวยกำลังทยอยเข้ามาวันนี้มวยต่อยกันห้ายกทุกคู่นะครับ
มวยคู่ต่อไปมานั่งรอ
ระหว่างพลายนาราไออึ่งอุบลกับเพชรดำอเพชรขุนศึกครับเป็นคู่พิธีเปิดครับ แล้วก็จะกลับไปที่วีรศักดิ์สอสมานชัยกับซามูไรแก่นนรสิงห์มวยไทย ขออนุญาตบรรยายนะครับแฟนมวยครับเพราะว่า หลายภาคส่วนมาเนี่ยเจ้านายมาชมด้วยนะครับเพื่อสร้างสีสันอรรถรสในการฟังนะครับ ฝ่ายแดงนี่เทาครับ นินจา บนเวทีสุวิทย์อัครเดช ด้านล่างแจ้งให้ทราบแล้ว เปิดหัวยกแรกมาค่ายดีมีตระกูลค่ายดีมีศักดิ์ศรี สุดยอดเลยครับ มาเขาเจอเขา ฝ่ายแดงทีมงานของสจเอกชัย ฝ่ายน้ำเงินนี่บุญถึงแต่ละสิงห์มวยไทย อย่าย่อนอย่ายุบ ปั๊มหัวแทงคู่เปิด หัวนี่เจริญเดชแดงน้ำเงินนี่นินจาเจริญเดชขยับเข้าแทง ทีมวันนี้ต้องยกบรรยากาศการประกบคู่มวยให้ครูโต้งมวยไทยบางวาด หนุ่มก๊อฟสารคาม เดี๋ยวก็ค่อยติดตามนะครับทางไลฟ์สดของอบจขอนแก่น ทางไลฟ์สดของสิงห์โมครับ คู่สองนี่ไพรนารายกับเพชรดำมารอเลยครับเพชรดำแก้มสู้ที่ แปดพันห้าร้อย เดี๋ยวพักยกจะบอก อย่าลืมนะน้องนางแดนเซอร์พักยกต้องมาทันที นี่ยกแรก มา โอ้โห โดยเฉพาะท่านสจกนิกากลัว เอฟ ซี จะไม่เยอะคอยดูคอยดูเลยครับติดตาม เอฟ ซี ผมถึงชั่วโมงเลยครับจากท่านจ่าแหบไดโนเสาร์เลยครับกำลังมาแล้วครับภาคอีสานก็อยู่นี่หมดเลย ยกแรก ยกแรกแจกเลยครับแจกเขา มา แดงนี่แจกเขาเจ้าบ้านมีทุนการศึกษาสู้ไปกับสามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ ข้างล่างนะพูดถึงเชียร์ข้างล่าง
หมดยกครับโคโยตี้มา
จ้า ผมฝากเลยหัวหน้าค่ายน้ำเงินเขามีมา แปดพันห้าร้อย ต้มจากอบจขอนแก่นทำหน้าที่เลยนะครับผมมีหน้าที่ไล่คู่มวยเอามวยขึ้นไปชกให้ เอฟ ซี ได้มีความสุขกับท่านชาติชายชัยบูรณ์และ
ขออนุญาตอย่างนี้นะครับตรงนั้นนะครับเป็นเวทีของโคโยตี้ พอหมดยกโคโยตี้จะไปเต้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นขออนุญาตท่านเป็นนั่งเก้าอี้และหาที่นั่งนะครับตรงบริเวณแคร่นะครับขอความกรุณาท่านด้วย นะครับ
ลงลงลงข้างล่างบุญถึง ซุปเปอร์ขั้นเทพลงข้างล่างน้อง ข้างล่างเลยครับเคลียร์ข้างล่างครับจะอยู่บนเวทีกับกรรมการได้เฉพาะดาบพิชิตหรือจ่าแหบไดโนเสาร์เท่านั้นนะครับ ให้กับถ่ายภาพได้ มาเลยครับ มายกสอง พี่เลี้ยงกองเชียร์เคลียร์ข้างล่างห้ามบนเวทีนะครับห้ามขึ้นบนเวทีมาเลย ขุนเข่า ถอยหลังแล้วหกล้มเลยขยับเข้าหาเลย มา นินจา เจริญเดชเจริญเดช ได้ดีทั้งคู่น้ำเลี้ยงไม่ต้องถาม เรียกบอกแยกชกกันใหม่มาเจริญเดชนินจา ยกสอง เจริญเดชเข้าขวา มา สังกัดยี่ห้อสจเอก ปล้ำแล้วแทงให้เห็น มา ปล้ำแล้วแทง มีทุนการศึกษาเป็นการันตี สามหมื่นหนึ่งพัน บาท มา ซ้ายเลยซ้ายขึ้นจับ น้ำเงินนี่จากอุดรนะครับ แดงนี่จากขอนแก่น นินจาซ้ายทั้งแถบแต่ เจริญเดชขยับเข้าหาต้อมไม่แทง เขย่าขวาเข่าขวา ตามเลย ตามเลยบรรยากาศได้อรรถรสจริงๆดู เอฟ ซี ดูกองเชียร์เลย มา นินจาวนไปทางซ้ายออกตบซ้ายที่ลำตัว เข่าเจอเข่า มาเจริญเดช นินจา ต่างคนต่างไม่กลัวต่างคนต่างไม่ยอมพิกัดนี้ยี่สิบแปดกิโล แทงซ้ายนินจา เจริญเดช ขยับเข้าหาถ้าอยู่ข้างนอกโดนเข่า มาเลย มาเลยเจริญเดชครับหมดยกที่สอง หมดยกที่สอง คู่ต่อไปพร้อมแล้ว คู่ต่อไปหลังจากคู่พรายนารายณ์อึ่งอุบลจากจังหวัดสุรินทร์กับเพชรดำอเพชรขนซุ่มแล้วก็จะมาไตเติ้ลไม่ใช่ยกที่สี่ ยกที่สามเท่านั้นใช่ไหมท่าน ชาติชาย
ต่อไปจะเป็นยกที่สามพี่เลี้ยงลงจากเวทีครับ ยกที่สามสามหมื่นหนึ่งพัน คู่พิธีเปิดนี่ต่อไปเป็นคู่ที่สองนะครับคู่พิธีเปิด ไปบ้านครับ
ขออนุญาตอย่างนี้
เปิดครับ
ถ่ายไลฟ์สดนะครับถ้าไม่ใช่เจ้า
แจ้งไปยังทีมงานแก่นนรสิงห์อันนี้เป็นงานอบจท่านไม่อนุญาต เราต้องอยู่ข้างล่างนะครับต้องเราอยู่ข้างล่างนะครับ แม้แต่ผมจะมาโฆษณาสินค้าผมยังไม่เอามาเลยครับ วันนี้ลงอยู่ข้างล่างนะครับขอขอทีมงานแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับทำความเข้าใจด้วย มันเป็นผลประโยชน์ของอบจนะครับ อบจเป็นของส่วนราชการนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกับทีมงานของแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับ นะครับ ลงข้างล่างนะครับลงลงถ่ายที่ข้างล่างนะครับ โอ้โห คู่นี้นี่ ยกนี้ยกที่สาม ถูกคู่ เจ้าที่อบจ อยู่ได้ครับแต่ท่านอื่นต้องอยู่ข้างล่างนะครับ ดูของผมนี่ สิงคโปร์ยังอยู่ด้านล่างเลยนี่ของผมไลฟ์สดอยู่ด้านล่างครับ ไม่ไม่ไป ก้าวก่ายนะครับแต่ให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ฝ่ายแดงนี่เจ้าบ้านน้ำเงินผู้มาเยือนครับ เป็นเด็กกระนวลครับฝ่ายแดงนี่ ของท่าน พ่อเมืองสุขุมยนต์โสพลนี่ แต่ค่ายที่มีมาตรฐานนะ ของครูต้งมวยไทยเนี่ย มีขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยที่สร้างชื่อเสียงเชียร์ข้างล่างเชียร์ข้างล่าง บรรยากาศ เออมาต้นเป็นต้นต้นเป็นของแดงแรงไปยังบอกไม่ได้ เข่าเจอเข่า วัดกันไปปลายป้อมแล้วแทง อย่าย่นอย่ายุบนะ ถ้าย่นยุบไปปลายอยู่ตัวใครตัวมัน มา แดงนี่ จากกระนวลน้ำเงินนี่จากโนนสูงอุดร
ถือว่าเป็นคู่ที่ได้เสียคู่หนึ่งครับ ดูเอาครับประมาทที่เรากันด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานอบจขอนแก่นครับ ช่วยกันอย่างฟูลเลย ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ดูแล ถือว่าเป็นงานที่ออกมาเริ่มต้นที่สาม ยกที่สาม
มวยคู่นี้เป็นมวยคู่เปิดนะครับเจ้าที่พักดีโปรโมชั่นดูเวทีด้วยครับเส้นขอบ เส้นที่สามครับดูให้หน่อยครับมาดูด้วยทางด้านทิศตะวันออก อย่ามาถ่ายไลฟ์สดบนเวทีเราอนุญาตเฉพาะเจ้าหน้าที่อบจเท่านั้นทางตรงนั้นนะครับของด้วย
เป็นยกที่สี่ ของมวยในรายการคู่เปิดหัวครับ สามหมื่น หนึ่งพันบาทครับแม่เป็น
ขอขอเวลาแป๊บเดียวครับ
คู่มวยที่สุดยอด มีครบทุกวงจรครับนะครับ ต่อไปจะเป็นยกที่สี่ ของมวยรายการในวันนี้ ไปกับอยู่ที่
ที่ก่อนไม่ได้ไม่ได้เวทีอย่างนี้ไม่อนุญาตให้ต่อยรอสักครู่หนึ่ง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ขอเวลาแก้ไขแป๊บหนึ่งความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นเรื่องสำคัญ
ยกที่สี่ครับนำ ทั้งสองฝ่ายก็อย่าพยายามเข้ามาที่มุมแดง
ยกสี่ยกสี่ มาเลย มา แกนี่เขาเรียกว่าขุนเข่าไม่มีตา ความแล้ว เดินใส่เจริญเดช นินจาถึงจังหวะมาแทง ความแล้วแทง โอ้ มาเจริญเดช โดน นินจาเหวี่ยงออก เจริญเดชขยับเข้าหา เข่าซ้ายยกนี้ยกที่สี่ ความแล้วแทง ไม่มีหนีครับไม่มีหนีเลย เจริญเดชขยับเข้าหา นินจาออกซ้ายขวาความแล้วแทงเจริญเดชเข้าซ้าย เข้าขวา นินจาเข้าซ้ายคืนกระชากมาตี เจริญเดชขยับเข้าหาเข้าขวา เจริญเดชเข้าขวานินจาเข้าซ้ายคืน มานินจาเข้าซ้ายเจริญเดชเข้าขวา เข้าเจอเข่าโอ้โห มาเจริญเดชมา เข้าขวาที่ลำตัว นินจาดึงจังหวะออกมา เข้าขวาที่หนึ่งโอ้โหเบียดกันอยู่ มุมกล้องอบจ โอ้โหขยับมา ป่วยมันถึงดีกา ปล้ำแล้วได้อรรถรสในการชมเลยทีเดียว ขยับมา ได้จังหวะแทงโอ้โห หมดยกที่สี่เข้ามุมไปก่อนครับ
คุณแม่บ้าน
นี่เฮีย เฮียแสงทีแดงเฮียสางที่น้ำเงิน เอายกสุดท้ายพี่เลี้ยงลงจากเวที พี่เลี้ยงลงจากเวทีครับยกสุดท้ายของมวยคู่เปิดในรายการไปที่ สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ยกสุดท้ายยกที่ห้าของมวยคู่ต่อเวลาคู่แรกครับ ทำได้ทำต่อเนื่องขยันเลย มายกสุดท้ายนี่ อ่าไปปลายยกสุดท้ายยกที่ห้า ของมวยคู่แรก ก่อนเวลาครับ หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายครับ รอกรรมการชูมือครับ กรรมการสุวิทย์ไปดูไปคะแนนจากกรรมการวันลบ แล้วไปที่กรรมการวิรันแล้วก็มาที่กรรมการ ประเสริฐครับ ชูมือไปทางด้านน้ำเงินครับเป็นฝ่ายห้ายกครับ
ก็คู่แรกเป็นในการเสริมกีฬาเพราะฉะนั้นมวยไทยก็เป็น